กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พามาเบิ่งผักอันนี้ทุกคน จ้า มันมีชื่ออยู่เด้อ อยู่เยอรมันทุกคนนี่ ยายหวีว่ามันคือผักตูมอันมาเลว่าซั่นนี่ เห็นบ่ ลักษณะใบลักษณะต้นมันจ้าทุกคนนี่ เยอรมันบอกว่ากินได้นะ ยายหวีเข้าไปศึกษาเบิ่งแล้วทุกคนนี่ เห็นบ่ รากมันน่ะ รากมันเขาเอาไปเฮ็ดชาคนจีนพี่น้อง ยายหวีสิขึ้นชื่อเยอรมันกับอังกฤษเด้อทุกคนเด้อ นี่จ้า ทางไปเฮ็ดงานเลยทุกคนนี่ เห็นบ่ ยายหวีเอาไปแค่นี้จ้า เพราะว่าลองกินครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ เขาบอกว่าให้กินเดือนหนึ่งเลยสองครั้ง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ บ่รู้ว่ามีผลกับตับกับหยังบ่นะจ้าทุกคน นี่เห็นบ่ นี่จ้า ชื่ออารากัส อะไรนี่แหละทุกคน นี่เห็นบ่ ยายหวีเอาไปแค่นี้ทุกคน นี่เห็นบ่ มันกินได้ทุกคน มันคือผักตูมมาเลมาก ดอกมันจะสีเหลืองทุกคนนี่ ดอกมันจะสีเหลืองจ้ะ เขาเจ้าตัดหญ้าออกไปแล้ว มันก็ป่งมาใหม่แหมทุกคนนี่ ฟังอันผักไอ้นั่นทุกคน ผักอิหยังก็ยายหวีเก็บไปแล้ว ผงมอเลยอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่เห็นบ่ มีทากมาเจาะกิน มันอยู่สนามหญ้านะทุกคน เดี๋ยวยายหวีจะขึ้นชื่อภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษจ้า ยายหวีเข้าไปศึกษาเบิ่งแล้วอยู่ในกูเกิลทุกคน เป็นเขียวๆ อันบ่คือ อันกลิ่นบ่คือผักตูมมาเลดอกทุกคน แต่ว่าใบมันน่ะคล้ายมากเลยนี่ ผู้ใดเคยกินแล้วก็อันคอมเมนต์มาบอกนำแหน่เด้อทุกคนเด้อนี่เด้อ นี่จ้า อันนี้ต้นน้อยมันทุกคนนี่ ดอกมันจะสีเหลืองทุกคน นี่จ้า เห็นบ่ มันเหมือนผักตูมมาเลไหมทุกคนว่านี่ ยายหวีว่ามันคือ แล้วก็กินได้พร้อมนะทุกคนเห็นบ่ เอามีตั๊กแตน พี่น้องเห็นตั๊กแตนบ่ ประมาณนี้จ้าทุกคน ก็จะมีกลุ่มนี่นะ แล้วก็จะเห็นหม่องใกล้ๆหม่องเฮ็ดงานยายหวีจ้ะนี่ มันอยู่ทุ่งหญ้าพี่น้องเห็นบ่ พุ้นทุ่งหญ้ายาวไปพุ้นจ้า ก็เลยเอาถ่ายคลิปเบิ่ง เอาเข้าไปเบิ่ง เข้าไปศึกษาเบิ่งทุกคน เอาไปชิมครั้งแรกแล้วทุกคนนะนี่ เดี๋ยวยายหวีเอาไปล้างแล้วก็ชิมนำกันจ้า ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะ เลยจ้า เขาเจ้าบอกว่าพบเห็นในทวีปยุโรปจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง จ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะ ต้นมันเบิดจ้ะนี่ นี่ดอกมันพี่น้อง นี่จะออกดอกออกหมากแล้วจ้ะนี่ ยายหวีลองไปซิมเบิ่งจ้า ผักใหม่ทุกคน นี่เต็มเลย ทุกคน ยายหวีแช่เบกกิ้งโซดาไว้สักพักหนึ่งแล้วจ้ะ เอามาล้างทุกคน เดี๋ยวเบิ่งเป็นตาอ่อนคือหยังตอนเก็บเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็รถดัง ขออภัยเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางไปทำงานยายหวีจ้ะ เขาว่าเอาไปทำชาได้ เพิ่นว่าจั่งซี้แหมทุกคน ตามในอันยายหวีเข้าไปเบิ่งใน Google เนาะ เอาไปทำชา เอาไปหยังได้จ้า เพิ่นว่า มีสารสกัดอันเป็นแคปซูลกินพร้อมนะทุกคน ไปเบิ่งใหม่จั่งสิแจ้งทุกคนอีก เข้าไปเบิ่งแต่ว่ารู้ว่ามัน แต่มันกินได้อะจ้าทุกคน แล้วก็อ่านของว่าเฮ็ดอันคนจีน ยาจีน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ทุกคนมาฮอดบ้านแล้วยายหวีมาตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่ง ตำแครอท แล้วก็ไอ้หัวคอระบีทุกคน ยายหวีก็มีอันนี้ไก่คั่วเมื่อกี้นี่จ้า ไก่คั่ว ผลหมากรากไม้ ผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มีแต่หมากกระเจี๊ยบทุกคน มีหมากกระเจี๊ยบ กินผักก่อน จ้ะ มาซิมผักอันนี้เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ มันขมๆหวานๆแหมพี่น้อง มันขมๆหวานๆจ้ะ บ่เคยกิน กินครั้งแรกนะ มันช่างว่าอย่างนี้ ยายหวีขอซิมอีกยอดหนึ่ง เพราะว่ากินครั้งแรกทุกคน ยายหวีก็ย้านเนาะ จ้ะ แต่วันบอกว่าอัน Gewürz sind essbar เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ Gewürz ก็คือรากมันน่ะทุกคน เขาอาจจะไปเฮ็ดอันสารสกัดหยังจักอย่าง เพราะว่ายายหวีเข้าไปเบิ่งใน Google ทุกคน มันหวานๆ มันๆ เอา ขมจักหน่อยทุกคน มันก็กินได้อยู่นะทุกคนเนาะ ใบบักอันเนี้ย ใบหมากอะไรนะทุกคน ไอ้บักตูมแหม บักตูมอันเยอรมันอิหยังก็ตูมมาเลเซียน่ะ มันจะเป็นมันๆ เนาะ อันนี้มันจะเป็นขมๆ ขมๆ หวานๆ ติดอันปากแหม โอเคอยู่นะทุกคน มันกินได้ ยายหวีเก็บมาซิมเบิ่งจ้ะ มันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์อยู่นะทุกคนนะ กับไก่ทุกคน ไม่น่าหรอก เพราะว่ามันเป็นยาทุกคน ไม่ได้ขึ้นชื่อ Google ให้เด้อ ภาพใน Google ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดสารสกัดอันแคปซูลน่ะทุกคน หวานๆ ขมๆ คือผักหยังอยู่บ้านเฮาจักอย่างหนึ่งทุกคน บอกบ่ถูกจ้ะ กินแต่ยอดอ่อนมัน เขาบอกว่าเดือนหนึ่งให้กินแต่สองครั้ง ว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้แหม ในอันนั้นเนาะ ใน Google มันเป็นภาษาเยอรมันทุกคน ยายหวีเข้าไปอ่านเบิ่ง เป็นเพลี้ยหรือเปล่านี่ กินเพลี้ยเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย จ้า ซิม กับ มันขมมันหวานจ้ะ กินได้อยู่นะพี่น้อง พี่ได้ไก่ขั่วพี่น้อง ว่าสิทอด แล้วขั่วใส่กระเทียมใส่หัวหอมจ้ะทุกคน แซ่บอยู่นะ ผลไม้ทุกคน แต่องุ่นต้องล้างก่อนจ้ะ ถ้าพี่เพิ่งซื้อมา ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ่มีหยังจ้า แค่นี้ละ มาเก็บผักซิมเบิ่งทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีจ้า